ต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องกำลังนะคะกำลังก็คือ power นะคะ เขียนแทนด้วยตัว P ใหญ่ กำลังเนี่ยเป็นอัตราการทำงานใน 1 หน่วยเวลานะคะก็คืองานหารด้วยเวลานั่นเอง หน่วยของกำลังนะคะก็คือจูลต่อวินาที ถ้าจำไม่ได้ก็เป็นจูลต่อวินาทีนะคะแต่โดยสากลนะคะเขาก็จะใช้เป็นหน่วยวัตต์ ตัวนี้ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยตัว W นะคะหรือว่าจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษตัวเต็มก็ได้นะคะ กำลังเนี่ยมีสูตรดังนี้นะคะอันแรกเลยก็คือเป็นแบบเบสิก มันคืองานหารด้วยเวลานะคะ ซึ่งเรารู้ว่างานเนี่ยไอ้เจ้า W ตัวเนี้ยมันหาได้จาก F คูณกับ S นะคะเราก็จะได้เป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้ กำลังเท่ากับ F คูณ S หารด้วย T นะคะ เราเรียนตอนเทอมหนึ่งไปแล้วนะคะว่า ความเร็วหรืออัตราเร็วเนี่ยหาได้จากระยะทางหารด้วยเวลานะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ กำลังเท่ากับ F คูณกับ V นะคะก็คือ แรงคูณกับความเร็ว นอกจากนี้นะคะถ้าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ วัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง วัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ยเขาจะไม่ให้แรงมานะคะโจทย์ก็จะให้เราคิดไปอีก step หนึ่งก็คือ ใช้ F เท่ากับ m คูณกับ g นะคะ m คือมวล มวลตัวนี้มีหน่วยเป็น กิโลกรัมนะคะส่วน g เนี่ยเป็นค่าคงที่เราจะใช้ g เป็น10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง g คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ มาดูข้อที่ 1 เด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวล 15 กิโลกรัมขึ้นจากบ่อน้ำลึก 3 เมตร ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอในเวลา 6 วินาทีนะคะจะใช้กำลังกี่วัตต์ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะแรกเขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวล ก็คือตัว m นะคะให้ m มาว่าเท่ากับ 15 กิโลกรัม ขึ้นจากบ่อน้ำลึก 3 เมตรนะคะแสดงว่าวัตถุตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่มาได้เป็นระยะทาง 3 เมตรนั่นเอง ตัวระยะทางนะคะก็คือ s เท่ากับ 3 เมตร ในเวลาก็คือ t เท่ากับ 6 วินาทีนะคะ ซึ่ง ให้หากำลังก็คือหา p ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้มี m มี s มี t นะคะและให้หา p เราจะใช้เป็นสูตรที่ 2 แต่ว่าเรายังไม่มี f นะคะซึ่ง f เนี่ยมันหาได้จาก M คูณกับ G นะคะ เราก็จะได้แรงนะคะ เท่ากับ มวล 15 กิโลกรัมคูณค่า G คือ 10 นะคะ ดังนั้นเราจะใช้แรงเนี่ยเป็น 150 นิวตันในการคำนวณข้อนี้นะคะ เราก็มาดู จาก P เท่ากับ F คูณ S หารด้วย T แทนค่าลงไปค่ะ ก็จะเป็น 150 คูณ S คือ 3 นะคะ หารด้วยเวลาคือ 6 150 คูณ 3 นะคะ ได้ 450 หารด้วย 6 450 หาร 6 นะคะ ก็จะเท่ากับ 75 หน่วยเป็นวัตต์นะคะ ก็คือตัว W ดังนั้นข้อนี้กำลังเท่ากับ 75 วัตต์นะคะ มาดูข้อที่ 2 ในการยกกล่องมวล 100 กิโลกรัมจากพื้นนะคะ โดยใช้กำลัง 1 กิโลวัตต์ เป็นเวลา 10 วินาที กล่องนี้จะขึ้นไปได้สูงจากพื้นกี่เมตรนะคะ เขาให้อะไรมาบ้าง มาดูนะคะอันดับแรก วิเคราะห์โจทย์ M เท่ากับ 100 กิโลกรัม ถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ M เป็น 100 กิโลกรัม แสดงว่า F ก็จะเท่ากับ M คูณกับ G M คูณ G คือ 100 คูณ 10 ก็จะได้ F เท่ากับ 1,000 นิวตันนะคะ กำลัง 1 กิโลวัตต์นะ P เท่ากับ 1 กิโลคือตัว K นะคะ กิโลวัตต์ ซึ่งเราต้องใช้ในหน่วยวัตต์นะ กิโลเนี่ยคือ 1,000 นะคะ เราก็จะได้ตัวกำลังเนี่ยเป็น 1,000 วัตต์นะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเวลา ก็คือ t เท่ากับ 10 วินาทีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการหาคือ s นะคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ สูตรที่มี s ก็มีอยู่แค่สูตรเดียวนะคะ คือ p เท่ากับ f คูณ s หารด้วยเวลานะคะ จากนั้นให้เราแทนค่าลงไปนะคะ เดี๋ยวแบ่งช่อง แทนให้มันตามตัว p เรารู้ว่า p เท่ากับ 1,000 แล้วก็แทน p เป็น 1,000 ก็จะได้ 1,000 เท่ากับ f คือ 1,000 s นะคะ ไม่รู้ติดไว้ หารด้วยเวลา เวลาคือ 10 เราก็มาดูว่าตัวไหนที่มันสามารถตัดกันได้นะคะ ซึ่งตัวที่ตัดกันได้ก็ 1,000 กับ 10 นะคะ เลข 0 ตัดกับเลข 0 แล้วก็เราต้องการ s นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย s เนี่ยมี 100 คูณอยู่ ถ้าคูณก็ย้ายไปอีกฝั่งก็กลายเป็นหารนะคะ เราก็จะได้ว่า เจ้า s เนี่ย มีค่าเท่ากับ 1,000 ย้าย 100 มาหารก็จะเป็น 1,000 หาร 100 ดังนั้น S ก็จะตอบ 10 เมตรนะคะ นั่นหมายความว่ากล่องจะขึ้นไปได้สูงจากพื้น 10 เมตร มาดูข้อที่ 3 นะคะ จงหากำลังของเครื่องจักรเครื่องหนึ่งซึ่งกำลังยกวัตถุ มวล 500 กิโลกรัม M เท่ากับ 500 กิโลกรัม ถ้า M เท่ากับ 500 นะคะ ดังนั้น F ก็จะเท่ากับ 500 ก็คูณ 10 เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น 5,000 นิวตันนะคะ ตัวนี้จะรู้ได้ยังไงว่า มันต้องใช้ F ที่เป็น mg นะคะ ก็ดูจากการเคลื่อนที่ ถ้าเป็นการยกหรือการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ เราจะใช้ F เท่ากับ mg แล้วเขาบอกว่าด้วยอัตราเร็วคงที่ 1.6 เมตรต่อวินาทีนะคะ ให้ v มา v เท่ากับ 1.6 เมตรต่อวินาที สิ่งต้องการหานะคะ ก็คือ ประโยคแรกบอกว่าจงหากำลังอยู่แล้วนะคะ ก็คือหา p นั่นเองว่า p เท่ากับเท่าไหร่ สูตรที่ต้องการหา p แล้วมี f มี v ให้นะคะ ก็คือสูตรนี้ p เท่ากับ f คูณ v นะเราก็สามารถแทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะเป็น p เท่ากับ 5,000 คูณ 1.6 นะคะ 5,000 คูณ 1.6 ก็จะได้เท่ากับ 8,000 นะ ข้อนี้ก็จะได้ p เท่ากับ 8,000 วัตต์นะคะ เป็นที่เรียบร้อย มาดูข้อต่อไปนะคะ รถอีแตนคันหนึ่งใช้เครื่องยนต์ซึ่งมีกำลัง 5 กิโลวัตต์ สามารถแล่นได้เร็วสูงสุด 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาแรงฉุดสูงสุดของเครื่องยนต์ นะคะ ว่ามีค่ากี่นิวตัน วิเคราะห์โจทย์ออกมาค่ะ เขาให้กำลังมานะคะว่าเป็น 5 กิโลวัตต์ P เท่ากับ 5 กิโลวัตต์นะ ซึ่งกิโลมีค่าเท่ากับ 1,000 นะคะ 5 คูณ 1,000 ก็จะได้ P เท่ากับ 5,000 วัตต์ นะ แล้วก็ เร็วนะคะ ก็คือความเร็วนั่นเอง ความเร็ว V เท่ากับ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหน่วยที่เราใช้เนี่ย เราต้องใช้เป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ การเปลี่ยนกิโลเมตร เปลี่ยน km ต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที คือ คูณ 5 ส่วน 18 เข้าไปในตัวเลขนะคะ เราจะได้ 36 คูณ 5 ส่วน 18 ตอนนี้จะเป็นเมตรต่อวินาที ก็คูณออกมาให้เรียบร้อยนะคะ 36 กับ 18 ตัดกันได้ 2 5 คูณ 2 ก็จะเป็น 10 ดังนั้นความเร็วของข้อนี้คือ 10 เมตรต่อวินาที ซึ่งสิ่งที่ต้องการหานะคะ ต้องการหาว่า F มีค่าเท่าไหร่ มี P มี V ต้องการหา F นะคะ ก็จะมีอยู่สูตรเดียวก็คือสูตรสุดท้ายนะคะ P เท่ากับ F คูณ V แทนค่าลงไปตามตัวนะคะ P ก็จะเป็น 5,000 F ไม่รู้นะคะ ติดไว้ คูณกับ V คือ 10 ตอนนี้อยากได้ F แค่ตัวเดียวนะคะ ซึ่ง F มันคูณกับ 10 แล้วก็ย้าย 10 ไป จากคูณย้ายไปก็กลายเป็นหาร ดังนั้น F ของเราก็จะเป็น F เท่ากับ 5,000 หาร 10 นะคะ เราก็จะได้ F เท่ากับ 500 นิวตัน ก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ เรื่องกำลังก็มีตัวอย่างแบบฝึกหัดให้ดู 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องพลังงานนะก็จะมีพลังงานจลน์นะคะ แล้วก็พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่เราจะได้คำนวณนะคะ